สวัสดีค่ะ สวัสดี FC รถตู้ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยเพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ อยู่ที่เสรีไทย 68 มีนบุรีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาพบกับการรีวิวรถตู้นะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ ได้รถปี 16 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าจุดพีคของเขานะคะก็คือนะคะไมล์น้อยมากนะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะ ได้เป็นโฉมสีบรอนซ์นะคะสำหรับรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับภายในกันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ รถเป็นสีเดิมเป็นสีบรอนซ์เลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันได้เลยนะคะคันนี้ว่าเครื่องยนต์นะคะบอกได้เลยว่านะคะ เป็นเครื่องที่นะคะ สตาร์ทง่ายนะคะเสียงเครื่องยนต์นี่แบบว่านะคะไม่มีสั่นกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะให้ดูไมล์กันเลยนะคะไมล์วิ่งอยู่ที่ 69,940 นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้ นะคะเป็นเครื่องใหญ่นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ รายละเอียดภายในนี้บอกได้เลยว่าครบครันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เบาะด้านหน้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะเบาะด้านหน้าเป็นเบาะหนังสีดำเบาะไม่ช้ำ ไมล์วิ่งน้อยปี 16 นะคะคันนี้ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องผู้โดยสารกันนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยนะคะ ว่าสภาพภายในคันนี้นะคะ เอี่ยมเลยนะคะ เหมือน ออกจากป้ายแดงมาเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในห้องผู้โดยสารกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่นะคะบันไดทางขึ้นนะคะ สภาพนะคะ บอกได้เลยว่าใหม่เลยนะคะ แล้วก็ดูสภาพเบาะนะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะ VIP 3 แถวนะคะคันนี้เบาะ VIP 3 แถวนะคะ ดูหลังคากันหน่อย ดูหลังคากันหน่อยนะคะ หลังคานี่มีบุหนังให้เรียบร้อยนะคะ มีบุหลังคาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นะคะ ดูจากด้านในเข้าไปนะคะ เป็นเบาะหนัง3แถว VIP นะคะ เป็นเบาะตัวใหญ่นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ราคาป้ายแดงนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าอยู่ประมาณล้าน ปลายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ข้างๆก็จะมีบุผนังมาให้เรียบร้อยนะคะ มีบุหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ คอนโซลกลางสีดำ นะคะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเลื่อน นะคะ ประตูเห็นไหมคะลูกค้า ฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ เครื่องนิ่งๆมากนะคะ ไม่มีสั่นเลยนะคะ ยางก็จะได้ยางปีใหม่ไปด้วยนะคะ เดี๋ยวพาดูนะคะ บริเวณรอบคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถเดิมนะคะ รถปี 2016 นะคะ เห็นรายละเอียดกันชัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดด้านหลังให้นะคะ เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดนะคะสำหรับรถตู้คันนี้นะคะอันนี้คือมองจากด้านหลังนะคะ รับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีรถ ป้ายเหลือง ไม่มีรถวิ่งวินมาแน่นอนนะคะ อันนี้คือในส่วนหลังคานะคะ บุหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ เพชรยนต์เสนอขายนะคะ ราคา อยู่ที่ 785,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับเกียร์ออโต้ปี 2016 นะคะ คันนี้ได้รถปีใหม่สภาพนะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ รายได้ลูกค้านะคะอยู่ รายได้ลูกค้านะคะ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ รายได้ลูกค้า 20,000 บาทขึ้นไป แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ ลูกค้าที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ สามารถกู้ร่วมได้ สามีภรรยานะคะ พ่อแม่พี่น้องนะคะ สามารถมากู้ร่วมกันได้เลย ได้รถสภาพดีๆแบบนี้นะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ปุ้ยได้เลยค่ะ เบอร์ติดต่อ 0641462466 ค่ะ ปุ้ยเพชรยนต์นะคะ ไมล์น้อยมากๆนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ สภาพไมล์น้อยแบบนี้นะคะ รีบเลยนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube ไว้ได้เลยนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารรถเข้าใหม่ อัปเดตรถสวยๆ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ปุ้ยขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ